โอ้ท่านกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหมเกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุนโดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยไป
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์ที่เคารพทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกเทศมนตรีตำบลเกษตรสมบูรณ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ขอเสนอ นายอดุลบูรณถาวร เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายอดุลบูรณถาวร เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อดีตเคยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์หนึ่งสมัย และเคยดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์อีกหนึ่งสมัย นายอดุลบูรณถาวรเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง อดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งความรู้ดี มีประสบการณ์ทำงาน ในสภาเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์มากกว่า 12 ปี ขอโอกาส เพื่อเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรสมบูรณ์ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนคนใหม่ เลือกนายกคนใหม่ เลือกนายอดุลบูรณถาวรเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง อดุลบูรณถาวรหรือหมู เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายอดุลบูรณถาวรพร้อมทีมงานผู้บริหารคนรุ่นใหม่ ใส่ใจชุมชน เลือกนายอดุลบูรณถาวรเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง อดุลบูรณถาวรหรือหมู เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งความรู้ดีมีประสบการณ์ ขอโอกาสเพื่อเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรสมบูรณ์เปลี่ยนคนใหม่ เลือกนายกคนใหม่ เลือกนายอดุลบูรณถาวรเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง อดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่งขออาสาเข้ามาสารงานต่อก่องานใหม่ นายอดุลบูรณถาวรเบอร์หนึ่งนายอดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมองการไกลไฟทำงานประสานได้ทุกที่นายอดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผู้ร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาเกษตรสมบูรณ์ก้าวไกล นายอดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรสมบูรณ์นายอดุลบูรณถาวร หรือหมูเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง คนกล้าคนแกร่งสละทั้งแรงกายกำลังทรัพย์ขับเคลื่อนการทำงานเพื่อพี่น้องชาวเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์มาโดยตลอด นายอดุลบูรณถาวรเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง นายอดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่งสุดยอดของสุภาพบุรุษผู้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำนำพาสู่ความเจริญ พี่น้องชาวเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์เรามาช่วยกันเปลี่ยนคนใหม่เลือกนายกคนใหม่เลือกนายอดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง งานหลวงไม่เคยขาดงานราษฎร์ยิ่งทุ่มเท สุภาพบุรุษผู้มีแต่ให้ใครๆก็รู้จักรักพวกรักพ้องรักพี่น้องทุกๆคนขอเชิญพี่น้องชาวเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์มาเลือกคนที่อุทิศตนให้ส่วนรวม ร่วมแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เลือกนายอดุลบูรณถาวรหรือหมูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภามาเลือกสุภาพบุรุษยอดนักสู้รู้งาน นายอดุลบูรณถาวรเบอร์หนึ่งหรือหมูเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เมืองเกษตรสมบูรณ์จะสดใสน่าอยู่เมื่อเลือกหมูเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง นายอดุลบูรณถาวรเบอร์หนึ่ง อดุลหรือหมูเบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรสมบูรณ์แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ